เมื่อวานนี้นะคะได้เกิดเหตุระเบิดที่บริเวณหน้าโรงเรียน กะลาพอค่ะบ้านกะลาพอที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะคะก็ทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บจำนวนหกนายค่ะ
บ้านกะลาพอครับ
เมื่อวานนี้นะคะเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านกะลาพอหมู่ที่หนึ่งตำบลเราะบอนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะแรงระเบิดทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจำนวนหกนายซึ่งเข้าปฏิบัติหน้าที่กวดขันวินัยการจราจรบนถนนหน้าโรงเรียนดังกล่าวทราบชื่อนะคะคือจ่าสิบตรีปัฐพงศ์สิบตำรวจเอกคามินสิบตำรวจโทพานุวัฒน์สิบตำรวจโทอิสมาแอนสิบตำรวจตรีเจนวิทย์และสิบตำรวจตรีกิตติศักดิ์ค่ะนอกจากนี้นะคะสะเก็ดระเบิดก็ยังปลิวไปถูกเด็กชายบูฮากิมอายุสามขวบทำให้เกิดบาดแผลบริเวณหางคิ้วขณะที่นั่งรถจักรยานยนต์ไปกับผู้ปกครองและเหตุการณ์ระเบิดนะคะก็ทำให้โรงเรียนได้หยุดการเรียนการสอนโดยคุณครูต้องประสานให้ผู้ปกครองมารับบุตรหลานกลับบ้านเป็นการด่วนเพื่อที่จะป้องกันอันตรายหากมีการก่อเหตุซ้ำจนอาจเป็นอันตรายแก่เด็กนักเรียนได้โดยนักเรียนนะคะส่วนใหญ่ก็อยู่ในอาการหวาดกลัวและตื่นตกใจค่ะ
ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันสอดส่องดูแลพื้นที่ หากพบพฤติการหรือบุคคลต้องสงสัยคาดว่าจะก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ ขอให้แจ้งหมายเลขสายด่วนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง หรือหมายเลขสายตรงของแม่ทัพภาคที่สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ตามด้านล่างหน้าจอที่ขึ้นตรงนี้เลยครับ